สวัสดีครับ วันนี้เราเอาเรื่องราวสุดเพี้ยนจากสงครามโลกครั้งที่2มาฝากครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สหรัฐเคยคิดจะใช้ค้างคาว ติดระเบิดเพื่อโจมตีญี่ปุ่น
<laughs> ค้างคาวเนี่ยนะคะ จะเอาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้มาใช้เป็นอาวุธได้ยังไงกันคะ ฟังดูหลุดโลกมาก
ฟังดูหลุดโลกครับ แต่มันคือเรื่องจริง และเป็นโครงการลับสุดยอดด้วยนะครับ ชื่ออย่างเท่เลยว่า Project X-Ray หรือแผนระเบิดค้างคาว
ใครมันจะไปคิดอะไรแบบนี้ได้คะ
คนที่คิดไม่ใช่นายพล ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทหารด้วยครับ แต่เป็นทันตแพทย์ ชื่อดรไลเทลเอสแอดัมส์แกไปเที่ยวถ้ำคาวส์แบดแล้วเห็นค้างคาวนับล้านตัวบินออกมา โคตรอลังการ
เป็นทันตแพทย์แล้วมาเกี่ยวกับสงครามยังไงคะเนี่ย
ก็เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นาน แกได้ยินข่าว ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ความโกรธลุกพรึบในหัว แกเลยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราติดระเบิดเพลิงกับค้างคาวนับล้านตัว ปล่อยให้มันบินไปเกาะตามหลังคาไม้ในเมืองญี่ปุ่น แล้วไฟจะลุกพรึบพร้อมกันทั่วเมือง
โห คิดได้ไงคะ แล้วทันตแพทย์คนหนึ่งจะส่งแผนนี้ให้ประธานาธิบดีสหรัฐยังไงคะ
โชคดีครับ แอดัมส์รู้จักกับสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เอลินอร์ รูสเวลต์เป็นการส่วนตัว ทำให้จดหมายแผนเพี้ยนเพี้ยนนี้ไปถึงโต๊ะทำงานของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์
แล้วท่านประธานาธิบดีว่าไงคะ
รูสเวลต์พูดกับที่ปรึกษาเลยว่า ชายคนนี้ไม่ใช่คนบ้า มันฟังดูเพี้ยนสุดๆ แต่ก็คุ้มค่าที่จะลองพิจารณา แล้ว Project X-Ray ก็ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการครับ
แล้วแผนระเบิดค้างคาวนี่มันทำยังไงคะ ติดระเบิดกับค้างคาวยังไง
พวกเขาเลือกใช้ค้างคาวหางอิสระเม็กซิกัน เพราะตัวเล็ก แข็งแรง มีเป็นล้านตัวในถ้ำอเมริกา ส่วนระเบิดใช้นาปาล์มคิดค้นโดยดรหลุยส์ไฟเซอร์ตัวจริง
นาปาล์มเลยเหรอคะ ของแรงมากนะคะนั่น
แรงครับ ระเบิดมีขนาดประมาณหัวแม่มือ ติดไว้ที่อกค้างคาว ใช้กาวติดเลยครับ จากนั้นก็แช่เย็นให้ค้างคาวจำศีล แล้วบรรจุในกระเป๋อเหล็กทรงระเบิด 1 กระเป๋อใส่ค้างคาวได้ 1,040 ตัว
แล้วตอนใช้งานจริงล่ะคะ
เครื่องบินทิ้งระเบิดจะปล่อยกระเป๋อลงมาพร้อมร่มชูชีพ พอตกถึงระดับที่กำหนด ผนังจะระเบิดเปิดออก อากาศอุ่นจะปลุกค้างคาวให้ตื่น บินไปเกาะตามหลังคาไม้ แล้วตัวจับเวลาจะทำงาน บูม ไฟลุกพรึบทั่วเมืองครับ
ฟังดูซับซ้อนนะคะ แล้วตอนทดสอบได้ผลไหมคะ
ได้ผลครับ แต่ได้ผลผิดที่ผิดเวลา ปี 1943 ที่ฐานคาวส์แบดระหว่างการทดสอบ ค้างคาวพร้อมระเบิดหลุดออกก่อนเวลา มันบินไปซ่อนในหอควบคุม โรงทหาร โรงเก็บเครื่องบิน และใต้ถังน้ำมันของฐานตัวเอง
อุ๊ย อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับ ไฟไหม้ฐานทัพตัวเองยับเลยครับ โรงเก็บเครื่องบินไหม้ หอควบคุมไหม้ รถยนต์ของนายพลไหม้หมด ทหารได้แต่มอง เพราะโครงการเป็นความลับ ห้ามเข้าไปดับไฟ
<laughs> เป็นเรื่องตลกร้ายจริง ๆ ค่ะ แต่แบบนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามัน work ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลังจากนั้นพวกเขาไปทดสอบในหมู่บ้านญี่ปุ่นจำลองที่ยูทาห์ผลปรากฏว่าระเบิดค้างคาวมีประสิทธิภาพมากกว่าระเบิดเพลิงทั่วไปถึง 12 เท่า จุดไฟได้พร้อมกันนับพันจุด
แล้วทำไมสุดท้ายถึงไม่ได้ใช้จริงคะ
เพราะมันใช้เวลาพัฒนานาน กว่าจะพร้อมก็กลางปี 1945 ในขณะที่อีกโครงการกำลังเดินหน้าแบบเต็มสปีด
โครงการแมนฮัตตัน ระเบิดปรมาณูใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ระเบิดปรมาณูสามารถยุติสงครามได้เด็ดขาด ควบคุมได้ง่ายกว่า โครงการ Project X-Ray ที่ใช้งบประมาณไปกว่า 2 ล้านดอลลาร์ จึงถูกยกเลิกในปี 1944 ครับ
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยค่ะ เห็นชัดเลยว่าในสงคราม ความเป็นอัจฉริยะกับความบ้าคลั่ง มันห่างกันแค่เส้นบางค่ะ
จริงครับ แผนระเบิดค้างคาวนี้กลายเป็นบทเรียนประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราได้เห็นว่าในยามสงครามไอเดียสุดเพี้ยนก็เกิดขึ้นได้จริง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ